สบายดี เพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว กับกรมคนบ้านเฮา ตอนเวลาค่ำๆใกล้สิมืด เนาะเพื่อนๆ กำลังเงียบช่วงนี้ กำลังเงียบเสียงเพลง จึงได้ลูกเต้า ผู้ที่มาจากกรุงเทพกรุงไทยมาแต่ทำงานทำการ กลับมาบ้านมาหาพ่อแม่มาเยี่ยมบ้าน เทศกาลแต่ละเทื่อ กลับมาฮอดบ้านได้กราบได้ไหว้พ่อแม่แน่บ่ ได้เอาน้ำมาล้างมือล้างเท้าให้แกแน่บ่ สำหรับ ลูกๆทั้งหลาย มื้อนี้ก็สงสัยสิมีคนกลับไปแน่ล่ะนะเนาะ ผู้กลับผู้ยัง ผู้ ที่เพิ่นลางานเพิ่นพักหน่อย บางโรงงานเพิ่นก็พักหน่อยบางโรงงานเพิ่นก็ สิมีเวลาให้หลายมื้อ 3-4 มื้อ สิเท่ากันก็บ่จักเนาะบ่เคยได้ไปนำเพิ่นเลยบ่ฮู้ สำหรับมื้อนี้ ก็สิมา เว้าจากันเรื่อง เป็นคำกรนิดหน่อย พอได้ฟัง พอให้ลูกเต้าได้ฟังกันมีโอกาสมีเวลาได้ฟังก็ฟังเบิ่ง เป็นจังได๋สำหรับพ่อแม่เฮาที่เลี้ยงเฮามา ฟังเบิ่ง คุณพ่อแม่สุดพรรณนา หาที่สุด หมู่มนุษย์ ทั่วโลกามหาศาล คุณพ่อแม่ยากแท้จะประมาณ จะเปรียบปานพระคุณท่าน นั้นไม่มี อันพระคุณของใคร ในไตรภพ เล่าไม่จบด้วยลายลักษณ์ เป็นสักขี พระคุณใดเทียบท่าน นั้นไม่มี ควรแล้วที่ ลูกจะพร้อมน้อมบูชา ลูกทั้งหลายคิดว่าใครให้กำเนิด เมื่อเราเกิดใครฟูมฟักเฝ้ารักษา สู้กล่อมเกลี้ยง เลี้ยงแต่เกิด กำเนิดมา คิดดูว่า ท่านลำบาก สักเพียงใด นี่ละลูกเต้าทั้งหลาย บุญคุณที่พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงเฮามา เลี้ยงเฮามา กลับมาแต่ละเทื่อก็มากราบมาไหว้ พ่อแม่แน่ เอาน้ำมาล้างมือล้างเท้าให้แกแน่ หาชุดใหม่ๆ มาเปลี่ยนให้แกแน่ ให้แกใส่แต่โตเก่าหลายขาดๆ นะ ลูกเต้าทั้งหลายก็จดจำไว้แน่ ฟังไว้แน่เด้อ คันมีเวลาฟัง คันบ่มีเวลาฟังก็ มื้อใดว่าง คันเปิดไปเห็นคลิปนี้ก็ฟังเอานำแน่ ฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้แน่เด้อ เพื่อนๆ ทุกคน สำหรับลูกเต้า ลูกๆ หลานๆ ทั้งหลาย ก็มีแค่นี้ละ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สบายดี สบายดีเด้อ